กะเหรี่ยงศึกษา เริ่มขึ้นจากชาวชุมชนหนองหญ้าปล้อง มีความตระหนักในการฟื้นฟู อนุรักษ์ และสืบสานศิลปวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นมรดกล้ำค่าที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษในหลาย ๆ ด้าน
และสาขาวิชาในการพัฒนาร่วมกับชุมชนในการสร้างศูนย์กะเหรี่ยงศึกษา ท่านทั้งหลายครับ ท่านทราบหรือไม่ว่า การก่อเกิดทางความคิดมีวันนี้ได้ บุคคลสำคัญอย่างยิ่งคือพลเอกสุรินทร์ พิกุลทอง นำเสนอความคิดในที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ด้วยเห็นความสำคัญว่าภาษากะเหรี่ยงเป็นภาษาที่มีลักษณะเฉพาะของชนเผ่าที่มีอยู่ในประเทศไทยและเพชรบุรี เกรงว่าภาษากะเหรี่ยงจะสูญ
วิถีชีวิตอันน่าภาคภูมิใจของท้องถิ่น และสามารถยกระดับด้าน
3 2 1
ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ก็เป็นการทำเก็บพริกกะเหรี่ยงนะคร กะเหรี่ยงของชาวกะเหรี่ยงนะครับอย่างหนองหญ้าปล้องเองนะครับ ได้เป็น ถือว่าเป็นสินค้านะครับที่มีชื่อนะครับ เป็นที่รู้จักนะครับ เห็นว่า ร้านอาหารนะครับต่างๆ ครับ สำหรับท่านที่